สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ลุงตู่จวกแรง ผู้ต้องหาโผล่สภา เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าว สู้คดีอยู่ข้างล่าง ใต้ถุนสภา มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย ผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับ ทุกคนต้องช่วยกัน วันที่ 9 มิถุนายน 2564 คำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี คงถูกใจพี่น้องประชาชนมากที่สุด หลังจากที่ทนายความพานายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ซึ่งหลังถูกจับตามหมายจับแล้ว ได้รับการประกันตัวชั่วคราว สวมสูทเข้ามาในสภา พบนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจที่รับผิดชอบ การสืบสวนสอบสวน คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นายศิระยืนยันว่า การให้นายชัยพลเดินทางมายื่นหนังสือในวันที่ 9 มิถุนายน ไม่มีประเด็นทางการเมืองเพื่อกลบกระแสข่าวการพิจารณาพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท เพียงแต่นัดหมายล่วงหน้าไว้แล้ว 9 มิถุนายน 64 รัฐสภากรุงเทพ ลุงพล หรือชัยพลวิภา ร้องศิระเจนจาคะ ประธานกมธ.กฎหมาย สอบตำรวจฟ้องเท็จต่อศาลให้ออกหมายจับ ทั้งที่ไม่มีพฤติการหลบหนี สัญญาต่อหน้าศิระจะไม่หลบหนี พร้อมน้อมรับคำตัดสินศาล ส่วนนายษิทราขอให้กรรมาธิการตรวจสอบการออกหมายจับที่อ้างว่านายชัยพลมีพฤติการหลบหนี ทั้งที่นายชัยพลไม่ได้หลบหนีไปไหน รวมทั้งให้ตรวจสอบกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพยายามทำให้นายชัยพลเกิดความอับอายด้วยการจับกุมนายชัยพลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะที่นายชัยพล กำลังเข้ามอบตัว ซึ่งในวันที่ จะพิจารณาขอปล่อยตัวชั่วคราวตำรวจมาเชิญพยานให้มาให้ถ้อยคำกับศาลในลักษณะว่านายชัยพล จะมีการข่มขู่พยาน ทั้งที่ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งมองว่าเจ้าพนักงานกำลังเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่เป็นธรรมต่อนายชัยพล เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า เรามาคอยดูว่าเรื่องนี้ ตำรวจจะเด้ง เชือกรับไม้ต่อนายกไหม มันมีผลกระทบกับการปล่อยตัวชั่วคราวของชัยพลหรือไม่ เพราะนายกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง ก็คิดต่อเอาเองว่าสส.ศิระ จะกล้ารับเรื่องไหม แล้วตำรวจ จะรับไม้ต่อหรือไม่ จะกระทบการปล่อยตัวชั่วคราวของนายชัยพลหรือไม่ พื้นที่มีให้แต่กับผู้สูญเสีย ในคดีน้องชมพู่ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ปล่อยตัวชั่วคราว ไอ้ผู้ต้องหา มีแต่เรื่อง ให้สังคมและประเทศชาติ แม้ ถ้าเป็นตามที่คุณคาดการณ์นี้ถือว่าพังเพราะทนายแท้ๆเลย พังรอบแรกยังพออภัย พังรอบสองนี่ยังไงดีเล่นใครก็พอฟัง แต่ขอร้องอย่าเล่นถึงนายกนะ สงสารแก เพราะแกไม่มีที่ปรึกษาแล้ว อ้าว นายข้าวต้มก็เคยฟ้องนายกไม่ใช่เหรอ ให้ประกันทำไมวะ ไร้สาระ โกรกรา ทำงานไม่เป็นสักเรื่อง ไร้ผลงานสักชิ้นมีแต่สร้างปัญหา เรื่องเรียกแขกมาด่ารายวัน นี่งานถนัดมันแหละ งานแห่ขึ้นโพเดียม สร้างภาพนี่ไว้ใจพี่หิวแสงจัดมาก อย่ามีพื้นที่บนสื่อแง่ โถย แทนที่จะอยู่เงียบๆดิ้นแรงจนโดนลากมาตบกลางสี่แยก แฮชแท็ก ลุงพลเจอลุงตู่ จะกลายเป็นศูนย์รวมความระยำครบสูตรไปแล้วมีทุกคดีมารวมกัน กูสงสัยตั้งแต่แรกแล้วคดีน้องชมพู่เป็นแผนของพวกเผด็จการทรราชทั้งนั้นแหละ ที่สร้างเรื่อง โยงกันขึ้นมาเพื่อกลบกระแสความผิด ไอ้ศิระเสือกอะไรด้วยมาให้ค่าฆาตกรเหรอ คนเลวกับคนเลวนี้มันมองตาก็รู้ใจจริงๆนะ แทนที่จะมาช่วยแม่น้องชมพู่ กลับไปอวยฆาตกร ประเทศไทย ทำไมเป็นเช่นนี้ อาการปทท.น่าเป็นห่วงนะจ๊ะ มีผู้นำสนับสนุนโจรฆาตกร อีกหน่อยลุงพลก็คงเป็นสสนะจ๊ะ เข้าตำลาฝนตกขี้หมูไหล คนจันไลมาเจอกัน กูเชื่อว่าเวรกรรมมันมีจริง พวกมึงจะไม่มีทางรอดกรรมไป ได้เลยแม้แต่คนเดียว อุ๊ยตกใจ ตัวเหี้ยทั้งนั้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เป็นถึงทนายไม่รู้จักกาลเทศะ ความจริงก็คือความจริงไอ้ศิระ ก็ช่วยไม่ได้ หาตัวช่วยแสดงถึงกินปูนร้อนท้อง นี่แหละตัวจริง รู้ละทำไมประเทศไทยถึงไม่เจริญ คนบาปคอยดูกรรมตามสนอง คดียังไม่คืบหน้า ผู้นำไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะไม่รู้ใครผิดใครถูกที่สำคัญทำให้กระบวนการยุติธรรมมีปัญหา อย่างน้อย ลุงพล คือผู้ต้องหานะครับท่าน บ้านเมืองเราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร